สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้จะเป็นสูตรสองตัวล่างนะคะท่านผู้ชมสองตัวล่างคู่โต๊ดนะยังเดินดีเดินยาวอยู่นะคะท่านผู้ชมท่านผู้ชมตั้งใจติดตามไว้นะพี่ช้างก็จะมาลงแค่อีก สัก สองสาม คลิปนะคะจะเป็นสองตัวล่างนี้แล้วก็จะสรุปให้แล้วนะท่านผู้ชม ตั้งใจติดตามไว้นะคะท่านใดที่อยากถูกอยากมีโชคนะคะก็ตั้งใจดูดีๆนะคะ ก็ช้างก็ไปทำธุระสักวันสองวันนะคะก็กลับขอโทษขออภัยท่านผู้ชมก็ บางท่านก็น่าจะรอท่านพี่ช้างอยู่นะคะ มาขอฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ สนับสนุนสลากแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมคำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ส่วนที่เราเอามาคำนวณนี้นะคะท่านผู้ชมจะเป็นเลขท้ายข้อสองนะคะอันนี้ก็จะเป็นเลขท้ายข้อหนึ่งค่ะนี่ก็เลขท้ายข้อสองนะคะ อีกงวดนะคะเอาอีกงวดมาคำนวณนะคะเดี๋ยวท้ายคลิปจะบอกอีกทีนะคะ สามบวกบวกกันสามครั้งนะคะ ก็เป็นเลขเก้าค่ะ แล้วเอาเลขสองบวกห้าค่ะ ก็เป็นเจ็ดเนาะเอาเจ็ดมาบวกเก้าอีกทีค่ะก็เป็นเลขหกอย่างนี้ค่ะ แล้วเอาเลขสองบวกเก้าค่ะ ก็เป็นเลขหนึ่งนะคะ หนึ่งหกค่ะ หนึ่งหกเจ็ดอย่างนี้ค่ะ จับคู่กันค่ะ อย่างนี้ค่ะ ออกที่คู่นี้นะคะ เมื่อกี้พี่ช้างก็ถ่ายไปแล้วรอบนะพอดีมันมีเสียงอะไรรบกวนเยอะแยะมากมาย ก็เลยต้องถ่ายใหม่อ่ะ ดูงวดที่สองกันค่ะ เก้าบวกกันสามครั้งนะคะก็เป็นยี่สิบเจ็ดนะคะเอามาตั้งไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็เอาเลขสี่บวกห้าค่ะก็เป็นเก้านะคะเอาเก้ามาบวกเจ็ดอีกทีค่ะก็เป็นเลขหกค่ะ เอาเลขสี่บวกเจ็ดค่ะก็เป็นเลขหนึ่งนะคะ หนึ่งหกเจ็ดอย่างนี้ค่ะ จับคู่กัน ออกที่อย่างนี้นะคะ โอ้ย ถึงงวดที่สามกันเลยค่ะ สองบวกกันสามครั้งนะคะ ก็มาตั้งตรงนี้ก่อนค่ะเลขหกค่ะ แล้วก็เลขศูนย์บวกสามนะคะ แล้วเอามาบวกตัวเลขหกนี้ค่ะก็เป็นเลขเก้าค่ะ อ่าศูนย์บวกศูนย์ค่ะ เป็นศูนย์ค่ะเป็นห้า เป็นหกอย่างนี้ค่ะ จับคู่กัน ก็เข้าที่ตัวนี้นะคะ อ่างวดนี้มาเข้าตัวตรงเลยนะ ดูงวดที่สี่กันค่ะ หกบวกกันสามครั้งนะคะก็เป็นสิบแปดนะคะ เอามาตั้งก่อนนะเสร็จแล้วก็เลขสามบวกสามค่ะก็เป็นหกนะ แล้วก็เอามาบวกเลขแปดนี้ค่ะก็เป็นสิบสี่ค่ะ แล้วเอาเลขสามบวกสี่ค่ะเป็นเจ็ดค่ะ เจ็ดสองสามอย่างนี้ค่ะ งวดที่เพิ่งออกไปนะคะ มาจับคู่กัน จับผิดอีกแล้ว พี่ช้างจับตัวนี้ก่อนไม่เป็นไรเนาะ พี่ช้างก็มาจับให้แล้วนะความจริงมันต้องจับตัวนี้ก่อนไงจับแบบนี้ไง เนี่ยเมื่อกี้ก็แบบเครียดเครียดแบบเสียงนู่นเสียงนี่มันมัน อะไรเยอะแยะมากมายไม่รู้นะ ปวดหัวท่านผู้ชม อ่างวดที่ออกนะคือคู่นี้นะท่านผู้ชม ช้างก็ใกล้จะสรุปให้แล้วนะสองตัวล่างนะคะ เดี๋ยวช้างก็ยังมีสามตัวบนโต๊ดหรือว่าสองตัวบนแล้วสามตัวบนคู่ตรงๆนะคะท่านผู้ชมที่ท่านผู้ชมต้องการแต่ก็ไม่รู้ว่าสูตรนั้น เดินต่อหรือเปล่านะคะ ก็ท่านผู้ชมก็ตั้งใจดูไว้นะคะถ้าสมมติว่าพี่ช้างก็ไปเอาตัวที่ถ้าเขาตรงเนี่ยมันก็เขาก็เข้าตัวตรงอยู่ถ้าเราเอาแบบนั้นก็จะมีหลายๆคู่เยอะเกินไปนะพี่ช้างก็เลยลองทำแบบที่จับได้แค่สองคู่เองนะคะถ้าสมมุติว่าเขาเข้าเราก็โชคดีนะคะท่านผู้ชม เอาประมาณนั้นแหละค่ะเนาะไม่ต้องเอาอะไรเยอะแยะมากมายค่ะ ท่านผู้ชมก็ตั้งใจติดตามไว้นะคะ อ่านี่จะเป็นเลขท้ายข้อสองค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอ่าเลขท้ายข้อหนึ่งนะคะ ตัวนี้ค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ กับตัวนี้นะคะที่เอามาคำนวณนะคะ ศูนย์ศูนย์นะคะ เอามาตั้งไว้ก่อนนะ เสร็จแล้วก็เจ็ดบวกสองค่ะก็เป็นเลขเก้านะแล้วก็มาบวกเก้าเออไม่ใช่เอามาบวกศูนย์ค่ะก็เป็น เลขเก้าค่ะ แล้วเจ็ดบวกศูนย์ค่ะก็ยังเป็น เลขเจ็ดค่ะ เจ็ดสองสามแบบนี้นะคะ ท่านผู้ชมที่ หลายๆคลิปนะคะ ไม่รู้ท่านท่านไปฟังอะไรไม่รู้นะคะ บางทีท้ายท้ายคลิปอ่ะพี่ช้างก็อธิบายแล้วนะท่านก็ยังถามอยู่นะพี่ช้างจะไม่ตอบแล้วนะคะ ท้ายคลิปพี่ช้างก็อธิบายแล้วบอกว่าเอาอะไรมาบวกกันนะคะท่านก็ยังถามอยู่นะคะไม่เข้าใจเลยนะแบบนั้นพี่ช้างไม่ตอบนะบอกไว้ก่อนนะ มาเลยแต่ เอฟ ซี บางท่านก็ไปตอบแทนพี่ช้างนะคะก็กับเอ่อ กับขอขอบพระคุณด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ตอบแทนพี่ช้างนะคะ อ่าเจ็ด ศูนย์เจ็ด ศูนย์สอง ศูนย์สามนะคะงวดที่จะออกนี้นะ เก้าเจ็ด เก้าสอง เก้าสามอ่า งวดที่จะออกนี้ช้างว่ามีนะตัวที่ชนกันนะคะ ถ้าสมมติว่าสองตัวล่างนะสองตัวล่างนะท่านผู้ชมก็เอาคู่นี้ด้วยนะ อ่าสองตัวล่างนะคะ อย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะ อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมจะเอาไปเป็นตัวกัน หรือยังไงก็แล้วแต่นะ ตัวนี้ก็เด่นอยู่นะคะท่านผู้ชม ตัวนี้ก็เด่นนะคะ แล้วแต่นะ อืม อันนี้ก็เด่นน้อยๆนะ เด่นน้อยๆ แต่อันนี้ก็ จะเด่นมากขึ้นอีกนิดหนึ่งนะคะ อ่า ก็มีสูตรที่ชนกันก็มีนะคะ ถ้าเดี๋ยวพี่ช้างก็จะไม่ให้ดูแล้วนะ เดี๋ยววันที่สรุปนั้น เดี๋ยวพี่ช้างก็จะเอามาให้ดูทุกๆสูตรเลยนะคะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเราก็ยังจะมี อ่า ถ่ายอีกหลายหลายคลิปอยู่นะคะท่านผู้ชม ก็มีประมาณนี้ก็ขอให้โชคดีและเฮงๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ